สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ยจำปาดงนะคะ วันนี้มาตัดลำมันนะคะ จะกลมันอีกแล้วนะคะ มันสวยมากเลยนะคะลำใหญ่ใหญ่ใครอยากได้ลำมันก็มาตัดเอาได้เลยนะคะ ไม่ซื้อไม่ขายให้ฟรีเลย ใครอยากได้ก็มาเอาเด้อ มาตัดลำมันยุ่งก็หลายหลาย หลายกระดอ เศร้าพักเมื่อยก็บ่ได้ยุ่งมันหลาย ตัดแล้วก็แบกออก โอ้ย มันเกิดนี่ ลำมันใหญ่โพด แบกเอาไว้บางเทื่อคนอยากได้ แล้วเพิ่นแบกตัดแล้วเพิ่นแบก บ่ไหวบ่ไหว หลายโพดว่าลำมัน บ่ไหวนำแบกนี่แหละเนาะ อยากได้ก็มาเอา โอ้ย ลำใหญ่คักใหญ่แล มันจะได้หัวอยู่บ่ โอ้นี่ก็ลำ มันงามโพด แบกออกไหว ตั้งไว้ เพื่อคนอยากได้เนาะ ไม่ไหวแล้ว ลำมันหลายโพด โอ้ย ใหญ่ค่ะ ใหญ่คักโพดเนาะ บ่ไหว เอฟซีเอ้ย เมื่อย ตัดด้ามหน่อยก็เมื่อยแล้ว งามโพดเนาะ พุ้น ตัดหน่อยเดียวหนึ่งก็เมื่อยแล้ว มันอีเหลืองก็งามงาม เป็นดงอยู่ เมื่อยเมื่อย กินน้ำเซาพักซะก่อน พู้นมัน นี่แหละน้ำท่วม เห็นแต่กอไม้ไผ่ พุ้นทั้งพุ้นก็ มันทั้งเบิด คันบ่กลนน้ำสิท่วม นี่ล่ะมันเนาะ เฮ็ดไปก็เมื่อย มันได้รื้อได้ถอน หัวมันจะจักส่ำใด ยังบ่ทันได้ควัดเบิ่ง ดินก็ฮอดบ่แตก เหง้ามันก็ใหญ่อยู่ เมื่อยเมื่อยเมื่อย หุบออกไปเพื่อบางเทื่อคนอยากได้เอาไปเป็นพันธุ์เนาะ ก็เลยหุบออกไปไว้ ตัดแล้วปัดหุบมันก็เลยเมื่อย เซาซะก่อน โอ้ย อากาศไปแฮงแดดแฮงฮ้อน พุ้นลำมัน แต่ว่าหัวมันบ่ทันได้ควัดเบิ่งอยู่ จักสิได้ส่ำใดบุ เหง้ามันผัดใหญ่อยู่ แต่ว่าหัวมันนั่นติอยู่ไส ดินอ่อนๆ หัวมันก็ใหญ่อยู่เด้อล่ะเนาะ ได้หลายหัวอยู่ เห็นอยู่บ่หัวมัน สากลากอยู่พุ้น สูง 2-3 เมตรพุ้น คือนี่คือหัวหน่อยแท้ ก้นขึ้นมาบัด ตัดลำซะก่อนมันเมื่อย แล้วจั่งคอยก้นเบิ่งหัวมันเนาะ มันสิส่ำใด เหง้ามันสิใหญ่นั่นแหล้ว มันบงมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะเนาะ โอ้ย เป็นดงอยู่ อยากได้ลำมันก็มาเอาเด้อ บ่ได้หวง บ่ได้ให้ซื้อดอก ให้แจกฟรีเลยเนาะ มันหลายโพด ตอนนั้นว่าสิเอาปลูกเอาลำมันนี่ล่ะ ปลูกเอาลำ แต่ว่าเนาะ พอแล้ว มันพอแล้ว มันหลา มันสวยแล้ว มันใหญ่เบิดแล้ว ก็เลยพอละ สวยงามแท้ ติดฮ่องห้วยกอไผ่พุ้นละ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ